ครับสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับทีเด็ดบอลบิ๊กจอร์สประจำวันที่ 20 กรกฎาคมนะครับ สำหรับวันนี้บิ๊กจอร์สมีทีเด็ดอีกหนึ่งคู่นะครับระหว่างฟันเคนเบิร์กอันดับ 15 เจ้าบ้านครับพบ ยอนโคปิ้งอันดับ 6 ทีมเยือนนะครับเตะกันเวลาเที่ยงคืนพอดีครับ เจ้าบ้านฟันเคนเบิร์กนี้โดยภาพรวมของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่ากระท่อนกระแท่นอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะใน 10 เกมหลังสุดนี้เขาเก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่ 3 เกมเท่านั้นครับ และแพ้ไปถึง 6 เกมด้วยกันครับ ขณะที่ทีมเยือนอย่างยอนโคปิ้ง ผลงานในภาพรวมของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าฟอร์มค่อนข้างดูกระเตื้องขึ้นมามากครับ เพราะ 5 เกมหลังสุดพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้ถึง 4 เกมด้วยกันครับ และเกมนี้ยอนโคปิ้งแม้จะต้องบุกมาเจอกับเจ้าบ้านก็ตามครับแต่เกมนี้ผมมองว่าไม่น่ายากอะไรนะครับ เพราะถ้าวัดดูจากฟอร์มภาพรวมของพวกเขานั้นผลงานดูกระเตื้องขึ้นมามากเลยครับ พวกเขาถือว่าดีกว่ามีทรงมากกว่าครับ ทางด้านทีมเจ้าบ้านเองอาการดูกระท่อนกระแท่นมาอย่างต่อเนื่องอยู่เยอะครับทำให้เกมนี้บิ๊กจอร์จเชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนอย่างยอนโคปิ้ง จะบุกมาเก็บ 3 แต้ม กับทีมเจ้าบ้านได้ครับ ในเกมนี้บิ๊กจอร์จคิดว่าควรเลือกเชียร์ทีมยอนโคปิ้งในราคาปอ ได้เลยนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจเป็นครอบครัวเดียวกันกับบิ๊กจอร์จกดลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยครับสุดท้ายนี้บิ๊กจอร์จเองก็ขอให้นักลงทุนทุกท่านเฮงๆรวยๆทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบิ๊กจอร์จ ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บิ๊กจอร์จต้องขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ